เปิดชีวิตล่าสุดโน๊ตอุดม กายภาพบำบัด ลั่นพิการกายแต่ใจสู้ แน่นอนค่ะไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ โน๊ตอุดมแต้พานิชศิลปินเรียกเสียงหัวเราะและทัศนคติดีๆให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เรื่อยๆซึ่งล่าสุดสรยุทธ สุทัศนะจินดาได้โพสต์คลิปลงเฟซบุ๊กสรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกรข่าวอัปเดตชีวิตล่าสุดของโน๊ตอุดมกำลังกายภาพบำบัดพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าโน๊ตอุดมแต้พานิชได้เข้ารับการรักษาอาการปวดเข่าเรื้อรังและงอเข่าไม่ได้ด้วยการผ่าตัดเอาชิ้นกระดูกงอกที่หัวเข่าที่ไปเสียดสีกับกระดูกส่วนอื่นหรือกดทับเส้นประสาทการผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีตอนนี้อุดมกำลังเริ่มกายภาพบำบัดฝึกหัดเดินซึ่งเจ้าตัวมั่นใจว่าจะหายทันการแสดงหมู่ 2 ต้นเดือนตุลาคมนี้แน่นอนโดยในคลิปพี่โน้ตได้ท่องกลอนถึงพิการใจยังสู้อีกด้วยจ้า
ถึงพิการทางกายใจยังสู้ โปรดเอ็นดู ชาวหมู่ด้วยเถิดหนา เดินไปฉี่ ไม่มีแรง ทั้งกายา แล้วเลี้ยวขวา ไปที่โถ โอ้ไกลจัง ขา ข้างหนึ่ง ชาไปหมด ไร้ความรู้สึก หมดความคึก อ่อนเหี่ยว เจียวสูญหาย ไม่มีแล้ว ความคึกคัก สมดั่งชาย เป็นผู้ชาย ตายด้าน แล้วสิหลับ เดี๋ยวนะฮะพี่ใจเย็นนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ